สวัสดีสวีดัสนะครับ เรามาอยู่ช่องกับ Wat Modern Bike นะครับ วันนี้เราก็มาชมการพ่นสีนะครับ อันนี้ผมพ่นไปแล้วนะครับ ก็ ให้ดูเลยแล้วกันว่า หยอดสีก็พ่นสีนะครับนี่ก็หยอดสีก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยๆสีเอาครับ เพราะว่ามันก็หยอด ยังไม่ค่อยเป็นนะครับ อ่า นี้ ก็นี่ครับความเงาก็ประมาณนี้นะครับ สีดำนะครับ ฝาเครื่องเวฟนะครับ นะฮะ ก็นี่ครับดูรอบๆกันเลย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับผม อ่า ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนี่นะครับ นี่ก็เป็นหัวโช้ค นะครับ ที่เราก็มาทำการพ่นสีเหมือนกันนะครับ นี่ นะสีบอลนะครับ เป็นหัวสีบอลนะครับ สีเดิมเป็นสีดำนะครับ นี่ ครับผม บอลสีใหม่นะครับ ให้เป็นสีบอลอ่าโชว่านะครับ เป็นบอลโชว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ เอามาทำการแกะแล้วก็เดี๋ยวติดสติกเกอร์นะครับ ให้มันเป็นโชว่านะครับ ก็มาดูอันนี้กันต่อ ฝนหยดลงมา ตอนนี้ฝนตกนะครับ แต่เราก็พ่นได้ครับเพราะมีห้อง ก็สีสันสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ สวยๆ ใสๆ สไตล์ Wat Modern Bike นะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรเราก็จะมานำเสนอกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับ Wat Modern Bike นะครับ มีอะไรก็เดี๋ยวมานำเสนอกันอีกนะครับ สวยๆกันไปครับ สวัสดีครับ